อาจสิได้มีเก็บอยู่เฮือนเนาะ จ้ะ โอ้ย นี่เราเน่า งามคักเนาะ เว้ย เบิ่งก่อนนี่เด้อ คุณน่ะพี่น้อง เอาได้เบิดตัวนี่ เราพันแก่เนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หัวใจสลายอีกแล้ว เบิ่งแต่กี้มันเป็นเฮือนคนแล้วเขามาเฮ็ด สิเฮ็ดเป็นถนนเด้อจ้ะเด้อ สิเฮ็ดเป็นวงเวียนถนน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักกูดแพท เฒ่าเบิดแล้ว แต่ว่าก็ยังพอมีเก็บได้อยู่นี่จ้ะ ยังพอมีเก็บได้อยู่เนาะ นี่เต็มเลยพี่น้องจ๋า โอ้ เดี๋ยวหาสเตลเวกเก็ต งามคักงามแน่พี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่ง อุ้ย เราคือเฒ่าไวแท้ เราคือ เขาเฮ็ดถนนอยู่ละแพทบ่ได้ขับผ่านมาน่ะแหม ถ่ายรูปให้ข่อยแหน่ คักเก็ต นี่ยังพอเก็บได้อยู่จ้ะ นัดไว้กับพี่จอย พี่จอยมาพันในหอดอยู่ แล้วเก็บผักก็มาก็เอื่อยเล่า บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้เล่ามา มาเก็บที่หลังก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง รุ่นนี้ก็ยังกินได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ รุ่นนี้ก็ยังกินได้จ้ะ นี่ รุ่นนี้ก็ยังกินได้อยู่ อย่าไถดงผักกูดข่อยเด้อ เอาไว้ให้ข่อยเด้อ เดี๋ยวสิให้ยายจอยเรา เราว่าเราอยากเอาไปปลูก เดี๋ยวสิให้เรามาขุดเอาไปปลูก ก็นี่เฒ่าแล้ว เอาทิ้งซะ เฒ่าแล้ว เด็ดผิด เราเฒ่าแล้ว นี่ อ๋อ นี่ยังน้อยอยู่ นี่ยังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวให้พี่จอยเรามาเด็ดไป มาขุดเอาไปปลูก งามคักพี่น้องเอ้ย คุณพี่น้อง เก็บมา บักเกียไหม เดี๋ยวแพทเฮ็ดเองพี่น้อง เพราะว่ามันบ่สะใจ ข่อยสิเฮ็ดเอง ข่อยสิจัดการเอง ข่อยเก็บเอง <laughs> นี่จ้ะ พ่อพี่น้องจ้ะ Nej, det tror jeg ikke. นี่จ้ะ
Hvorfor ikke tage med hjem den der?
Den her, hva'?
Den her.
Alaska. Ja, jeg vil gerne. Der venter på Joy. Så man skal prøv lige, jeg skal snakke med hende. Man skal komme med et eller andet, fordi det er svært at
Jamen, skal jeg lige have en spand eller hvad? Spand.
Spand, ja.
Ja. Så bare tager noget jord med.
Ja, nemlig, ja. Nogen jeg tager sidste år sammen med hånd, men der kommer ikke nu.
Nej.
Ligesom, måske de dør.
Eller du skal ligesom tage noget jord med også.
Ja. นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพายายจอยมาขุดเอา Så Joy hun må komme senere til os. Så henter et eller andet. Har vi sådan? Kan man godt, har vi spand, hva'?
Spand.
พี่น้องจ้ะ รุ่นนี้ก็โอเคกินได้อยู่จ้ะนี่บ่ทันเฒ่าเด้อนี่โอ้ยหม่องที่แพทย์มาเก็บปีที่แล้วนั่นล่ะจ้ะ <laughs> บ่น่าเชื่อเพิ่นสิใหญ่ไวขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะใหญ่ไวอีหลีเด้อจ้ะเด้อเอ้ยใหญ่ไวคักพู้นน่ะจนว่าสูงจนว่าอันนี้เบิดแล้วนี่อ๋อนี่อ่อนๆก็มีอยู่พี่น้องจ๋านี่อ่อนๆก็มีอยู่จ้ะนี่แต่ว่าหัวเราบ่ค่อยใหญ่นี่อ่อนๆจ้ะเขาสิเอาถิ่มเด้นี่ถ้าเบิ่งเด้อเขาสิไถถิ่มเดี๋ยวแพทย์สิพาพี่จอยมาขุดเอาก่อนที่เพิ่นสิไถถิ่มเพราะว่าเขาเห็นบ่เขากำลังเป่งนึงเป็นน้ำเขากำลังเฮ็ดอันนี้พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดแบบนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไอ้สเก็ตไปแล้วมาดูพ่อใหญ่น่ะไปเล่นอีหยัง <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้นะแม่จ้าพี่น้องจ๋าเขาเจ้าสิเฮ็ดถนนเฮ็ดเป็นวงเวียนให้ถนนรถแล่นไปสายนั่นสายนี้ได้จ้ะบ่งามเลยบ่งามเราซ้ำเราถืออรุณสกรรมคักหลายสงสัยเนาะบ่ค่อยงามปานใดเนี่ยบ่งามเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยเสียดายนี่เนาะเบิ่งเด้เบิ่งแหน่ผักกูดแพทดงผักกูดข่อยคันเจ้าของบ้านคนเก่าเพิ่นอยู่ถ้าเขาเจ้าเพิ่นมาได้ปลูกที่อยู่นำที่ของอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็พี่น้องสวยๆเลยจ้ะเขาเอิ้นอิหยังก็ของหลวงอะแหม ถืกไล่ที่จ้ะ ถืกไล่ที่เพิ่นมาปลูกบ้านถืกของหลวง เพิ่นก็เลยต้องย้ายออกเนาะจ้ะเนาะ รุ่นนี้โอเคอยู่จ้ะ ถ่ายรูปให้ยายจอยเบิ่งก่อน งามคักเด้ ก็ยังคงความงามอยู่ ยังพอเก็บได้อยู่จ้ะ นี่ ลางอันก็เก็บได้อยู่เนาะ นี่ยังเก็บได้อยู่ สวยอยู่ตัวนี้ เสียดายค่ะ เดี๋ยวสิพาลาวกลับมาขุดเอามื้อนี้ล่ะ ก่อนที่เขาเจ้าสิเฮ็ดออกเบิดนี่ เป้าดพี่น้อง ปาด ปาด ปาดติโท เดี๋ยวเก็บตัวนี้แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหยังเด้อ นี่ เดี๋ยวก่อน เก็บต้นนี้แล้ว สิพาไปเบิ่งหยังพี่น้อง แพทสิเว้าสู่ฟัง พี่น้องสิได้ฮ้อง ฮ้องคักกว่าแพทอีกนี่ เอาเบิดยวงเลย จะมันงามคักนี่ ว้าย นี่พี่น้องจ๋า แล้วแก่ แล้วเฒ่าเกินไปแล้วพุ้นนะ งามบ่จ๊ะ พุ้นนะ คราวเดียวหนึ่งเนาะ แพทบ่นึกว่าฝันว่าลาวสิใหญ่ไวขนาดนี้แหม สูงคักแล้ว นี่จ้ะ เอาจักหน่อยหม่องนี้ หน่อนี่ลาวบ่งามปานใด เบิ่งพี่น้อง แต่ละต้นเนาะ ลาวเน่าถิ่มเบิดเลย ลาวถืกแบบว่า ถืกรถถืกหยัง อันนี้ รังควานน่ะแหม โอ้ เขาเอิ้นหยังก่อ เนี่ย จั่งซี้แล้วสงสัยสิขุดเอาง่ายอยู่ดอกยายจอย โทรหายายจอย ยายจอย สงสัยยายจอยกำลังถ่ายวิดีโออยู่กับพี่สาวเรา ลาวบ่รับ แพทสิบอกให้ลาวว่าลาวอยากได้ไปไว้บ้าน สิพาลาวมาขุด แพทก็สิมาขุดเอาจ้ะ เดี๋ยวสิพาลาวมาขุดนำ มาขุดเอานำกัน นี่จั่งซี้รุ่นนี่กินแซ่บ เห็นน้องตีเพิ่นเก็บเนาะ นี่จ้ะ ต่อไปนี้เดี๋ยวสิเอาไปไว้บ้าน สิได้มีเก็บอยู่บ้าน อันแพทฮ้องอีหยังวังหนึ่งว่าติพี่น้อง หญ้าหางม้าอีหยังจั่งใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง หางบักใหญ่หนึ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เกิดมาเบิ่ง เกิดมาเคยพบเคยพ้อบ่พุ้นน่ะ หญ้าหางม้าพันธุ์ใดนี่คือสิใหญ่คักแท้พี่จอย เดี๋ยวสิเอิ้นพี่จอยมาเบิ่ง หนวกหูเสียงเขาเจ้าสูบน้ำมาเด้อจ้ะ นี่ เก็บได้ ตัวนี้เก็บได้ เห็นนำบ่ล่ะ นี่จ้ะ โอ้ย พี่นะ โอ้ย เขาเจ้าดุดถิ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายเนาะ ในเขาเจ้าบ่ได้เอา เขาเจ้าก็ดุดถิ่มแหละ จั่งซี้เก็บเอา ไปไว้ถ้าแกงส้ม เอาเบิดเลย ยังบ่แก่ ยังอ่อนๆอยู่นี่ เอาได้เลยนี่ รุ่นนี้ก็กินได้จ้ะ ยังโอเคอยู่นะ โอเคอยู่จ้ะ ยังโอเคอยู่ นี่ยังงามๆอยู่เนาะ ได้อยู่ตัวละพี่น้อง ได้อยู่ <laughs> เอ้ย ยังพอได้กินอยู่ ได้เล็มอยู่ ก่อนที่เขาเจ้าสิม้างถิ่มเบิด เฮาต้องมาเอาแล้ว ต้องพากันมาเก็บมาเอาเด้อนี่ เนาะ นี่ ติละจ้ะ มันสิท่าทางมันสิขุดง่ายอยู่ดอกเนาะจังซี่เนาะพี่น้อง หม่องนี้ข้างงามคักนี่เฮ้ย เบิ่งติละจ้ะอุ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะแล้วเน่าถิ่มเบิดเลย จ้ะ ผักกูดจ้ะผักกูด นี่จะมันงามคักพี่น้องเฮ้ยนี่ แหม สวยงามคักบ่นี่ เอารุ่นนี้เอา อ่อนๆอยู่ได้นี่กรอบๆอยู่ เลือกเอา งามคักจ้ะ นี่อุ้ย สวยงามสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า พูนะหอยก็มี วาดเยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวสิพายายจอยมา เก็บเอาแต่ว่าต้องมาเก็บตอนเขาเจ้าบ่เฮ็ดงานเพราะว่าวันธรรมดาเดี๋ยวเขาเสียเฮ็ดงาน ต้องพาเรามาเอามื้อนี้ล่ะ นี่จ้ะ เน่าถิ่มเบิดก็มีเนาะแต่เสียดายค่ะ เห็นไหม เห็นบ่พี่น้องจ้านี่ แต่เลือดตนสาดเนาะ ข่อยสิมาขุดเอาไปปลูกคักๆเบิ่งเลย นี่จ้ะเบิ่ง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดเอาไปปลูกเนาะ ได้กินผักกูดอีกแล้วเดี๋ยวจะไปแกงส้ม ยำคือน้องตีเพิ่นเฮ็ดกินเนาะจ้ะเนาะนี่รุ่นนี้โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องงามบ่ งามเนาะ <laughs> สวยสวยจ้ะสวยงาม งามคัก อุ้ยพี่อีกพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ จ้ะ เมื่อปีนี้ได้เก็บอยู่ตัวละ <laughs> ได้เก็บแบบสะใจได้เก็บแบบรูปแบบเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยนี่จะมันงามคักนี่โอ้ย โอ้ยหักซ้ำเอาตัวนี้ก่อนอ่อนๆแล้วนี่ เอาอ่อนๆเพิ่นเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง งามคักเด้อ สวยงามอยู่เด้อจ้ะ นี่เบิ่งโอ้ยเสียดายคักเนาะพี่น้องจ้ะ ถือไม้หักใส่ ถือไม้ถือไหลหักใส่ไหม เนี่ยรุ่นนี้กำลังแสบนี่ ความจริงคันเขาเจ้ามาเฮ็ดงานก็ขอเก็บได้แต่ว่ามันจะเป็นการรบกวนเขาเจ้าเนาะ มันจะบ่สะดวกสำหรับเพิ่นน่ะแหม เห็นนำแพทย์บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ มีแต่ลำใหญ่ๆคือกันเด้อเว้าไปเนาะนี่ เราถือกลวก แต่ก็งามคือเก่าเงือดหญ้าหางมานี่จะมันใหญ่คัก เฒ่าทิมเบิดแล้วพี่น้อง ถ้าเราบ่เฒ่าเนาะ ไปตาอ่อนซ่อนคัก สิให้ยายจอย ขุดไปปลูกอยู่เฮือนเราอยู่เฮือนงามๆเฮือนหลังใหญ่ๆขุดหญ้าหางมาไปปลูก หลายพี่น้องจ๋าได้หลายเติบอยู่เด้อเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ นี่เฮ้ยกอผักกูด เดี๋ยวสิพา ยายจอย ขุดเอา จ้ะ ซุ่มนี่เพิ่นกำลังเพิ่นพันได้ขึ้นก็มี เพิ่นกำลังสิปงก็มีจ้ะ ซุ่มที่เพิ่นกำลังจะปงก็มี งามเด้อ แต่ว่าแพทย์บ่มั่นใจว่าหญ้าหางหมาสนิทนี่มันกินได้บ่มันคือใหญ่ใหญ่ผิดปกติแท้ ใหญ่ไปตะย่านเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่โพด จ้ะ พี่น่าหลายหลายคัก นี่ ต้นนี้นี่เอาไว้เดี๋ยวให้ยายจอยมาเก็บ โคนเล่านั่นเงาเล่านั่นนี่จังสิเดี๋ยวพากันเอาเงาจังสิไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันคอยสิฟินสิเลิศนะ ตัวนี้ล่ะคะตัวนี้โอเคบ่นี่ โอ้ย ตัวนี้เฮ้ย ก้อนนี่ดู ปีหน้าสิมีเก็บบ่เนาะนี่เนาะ ต้องเอาไปปลูกไว้เฮือนตะของแหละเนาะ ก้อนนี่ดู ก้อนนี่แพทเบิ่งยังเบิ่งแล้วมันบ่งามบ่ เอาข้างในเรา งามอยู่นะมาดาม อ่อนๆอยู่ เดี๋ยวเด้อจ้ะ ยายจอยโทรมาแล้วพี่น้องแพทย์ว่าเจ้าต้องมานะเจ้ามาเจ้าบ่ได้นะ นี่ จ้ะเพราะว่าเราต้องมาขุดเอาจ้ะเดี๋ยวสภาเรามาขุดเอา มาขุดเอาไปไว้ถ้าปลูก พอดีละพี่หน้าแล้วมานี่ให้เราแบ่งไปกินนำ อ่อนๆอยู่เลยพี่น้องจ๋านี่สุดยอดเลย ปีนี้ได้กินผักกูดแบบอ่อนๆอยู่ตัวละ ตัวนี้เราหน่อยโพดเราบ่งามเฮามาเอาตัวนี้เฮามาเอาตัวนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ไว้อย่าบังข่อยไหมล่ะ ต้นดอกไม้มาไกลก็หลายหลาย ต้นดอกไม้ทั้งนั้นเลยเพราะมันเป็นเฮือนคนเนาะตะกี้เนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า มึงติละ งามบ่ ไว้ฟินอยู่ตัวละ <laughs> นี่เฮ้ย ได้เก็บแล้วได้เก็บสาใจแล้วปีนี้ นี่จ้ะ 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 นี่พี่น้อง เห็นบ่จ๊ะ นี่อุ้ยฟินค่ะอ่อนๆเลยพี่น้องจ๋า ฟินมากฟินมากอยากบอกให้รู้มาเด้อมาเก็บผักกูดนะมาดามตื่นเต้นค่ะปีนี้ได้เก็บผักกูดแล้ว นึกว่าสิบ่มีวาสนาได้เก็บน้ำเพิ่นได้เก็บอยู่ตัวละ นี่จ้ะเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋ามีแต่กองามๆนี่ละข่อยเสีย เอาไปละข่อยสิให้สามีข่อยซื้อดินมาขุดปลูกดีๆคักๆมึง ปีหน้าสิได้มีเก็บอยู่เฮือนเนาะ จ้ะ โอ้ยนี่เราเน่า งามคักเนาะ เว้ยเบิ่งก่อนนี่เด้อคุณน่ะพี่น้อง เอาได้เบิดตัวนี่เราพันแก่เนาะนี่ <laughs> ฟินฟินพี่น้องจ๋า ฟินฟินแห้งนี่เบิ่งเบิ่งก่อนนี่เบิ่ง ลิออกลิที่เราอันนี้ออกนี่ จังสีแน่พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นนำ นี่จ้ะ ปีนี้มาดามได้เก็บผักกูดอยู่เด้อจ้ะเด้ออันนี้เราถืออันนี้เราสัมนอกสัมในลองเอาไปเบิ่งเราแข็งอยู่ หักดังดีคือกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า พายายจอยมาขูดเอาคักๆเบิ่ง ไปปลูกเอาอยู่เฮือน บ่ต้องมาเก็บยากว่านี้เก็บเอาอยู่เฮือนตะของ <laughs> นี่จ้ะ มาเบิ่งมันเงาะนี่ดู กอนี่อันนี้คือคักแท้นี่ นี่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาเบิ่งพี่นะ โอ้ ห้อยแล้วถือเขาดันถิ่มไปตะเลือตนเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆเลยจ้ะ กำลังอ่อนๆเลย หันมาทางนี้ดูพี่นะเว้ยงามคักพี่นะ พี่น้องจ๋าเห็นบ่ สุดยอดความงามเลยจ้ะนี่ เก็บข้าวเดียวก็ได้หลายเด้อนี่ ยายจอยมากก็ได้เก็บอีกคือเก่า ที่แพทเคยมาแล้วก็มาขอเพิ่นเก็บและเฮ็ดอาหารไทยมาให้เพิ่นน่ะพี่น้องจำได้บ่จ้ะมองนี่ละ บัดที่นี่เพิ่นถือ ไล่ที มันเป็นติดที่หลวงเขาสิเฮ็ดถนนเขาก็เลยให้ออก ให้ย้ายออกจ้ะ บ่เอาต้นนี้ก็บ่เอาเอาอวบๆงามๆเนาะนี่ นี่จ้ะ นี่ผักกูดมันสิตรงเป็นเขียวเหงาๆจังซี่เด้อพี่น้อง ถ้าเฟิร์นเพิ่นจะเป็นขนเนาะ ถ้าผักกูดเพิ่นจะบ่มีขนจ้ะ นี่ สองคนน่ะเพิ่นกำลัง ลุ่มอัน ผักบุ้งปลาผักบุ้งฝรั่ง เพิ่นพ่อปลาผักบุ้งฝรั่งปลาไม้บึงเพิ่นว่า <laughs> แพทขับรถผ่านดูอยู่ป่านั่นแต่ว่าแพทบ่ได้แวะจอดมันอยู่ ข้างถนนนะจ๊ะเนาะ เรียกว่าพากันเก็บแล้วก็ พากันมาพี่เด้อสิพามาเอาผักกูด แล้วก็เก็บผักกูดแล้วก็สิพาไปเอาอันนี้กัน กวางตุ้งฝรั่งแล้วก็ไปเก็บผักเสียนเนาะ นี่จ้ะ เอ้ยฟินค่ะพี่น้องเอ้ย พูด งามบ่ เอาก้อนนี้ดู ก้อนนี้ก้อนนี้ นี่แหมพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดอีหลีเลยจ้ะ โอ้ยเจ้าจะบังข่อย นี่จ้ะ บัง สิเก็บก้อนนี้สู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งฟินๆนี่ นี่จ้ะว้าสิโท งามสุดยอดเลย นี่จ้ะอุ้ยพี่น้องเลิศบ่คะงามคักเนาะเก็บข้าวเดียวสิเต็มกระตาแล้ว นี่ มาเอาตอนนี้ดู ตอนนี้ก็ใช่ย่อยนี่ ตัวนี้สูงงาม แล้วเราแพทย์เห็นอยู่ใส่อีกตรงนึง ผู้บ่าวมานั่งให้กำลังใจคือเก่านี่เบิ่งพี่น้องจ้ะงามเนาะพุ่นน่ะ นี่เขียวอัวหลัวงามค่ะจ้ะ เราจะเอาอ่อนๆอย่างนี้นี่ เราจะเอาอ่อนๆแบบนี้ จ้ะ ฟินค่ะพี่น้องเอ้ย ได้เก็บแบบฟินๆละปีนี้ สุดยอดเลย นี่ นี่อ่อนคัก อุ้ยพี่นะ พี่นะเรากำลังโผล่ขึ้นพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวเอาใส่กระตาก่อน สิเต็มกระตาแล้วจ้ะ <laughs> สิเต็มกระตาหน่อยมาดามแล้ว สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บเพลิน เก็บฟินๆแบบเพลินๆเลยเนาะนี่ สุดยอดสุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ ข้างหลังนี่อีก นี่ ตุปุติปิอยู่นี่ พี่นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไว้ยายจอยแล้วมาเก็บเนี่ย ปาดนี่นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่นะ โอ้ย แต่เลือดตนเนาะเราถือกันนี่ นี่ นี่ ตัวนี้เน่าถิ่มเบิดเลยเอาตัวนี้ซะ นี่ ถือเข้าเจ้า อันนี้ดิน แม่โคจกดินทับ แม่โคจกดินทับจ้ะ ล้างดีๆกินได้คือเก่าหั่นแหละ พี่น่ะ เหลือไอ้เขียวหลึมๆอยู่เนี่ยเอาไปให้ยายจอย หลายคักหลายอยู่ นี่เป็นหัวดอกไม้เด้อจ้ะเด้อนี่ต้นอันนี้ละนี่ต้นดอกเหลืองๆนี่ อันนี้ก็เอาไว้ให้ยายจอยแล้วมาเก็บซะ แต่เลือดต้นผักกูดเนาะพี่น้องเนาะพี่น่ะอุ้ย เลือดต้นเด้ นี่ไหมงามๆโอ้โอ้ โอ้ยเอาหมองนี่จักหน่อยก่อนเด้อ ไปเดี๋ยวแพทย์สิพาเบิ่งบริเวณรอบๆเนาะพี่น้องจ๋า ดูบริเวณรอบๆเลยจ้ะเด้อ ฝรั่งบ่ต้องงงและสงสัย ว่าข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยมาเก็บผัก ข่อยมาเก็บอันนี้ ข่อยมาเก็บ อีหยังเกาะพี่น้องโอ้ยเอิ้นชื่อบ่ออกอีกแล้วนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่ ผักกูดผักกูด นี่ ตะกี้เป็นเฮือนหลังนึงเลยล่ะจ้ะ นี่แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะทั้งพุ่นใหญ่เบิดแล้วเสียดายเนาะพี่น้อง เสียดายแล้วเบิดแล้ว แล้วใหญ่เบิดแล้ว พุ่นน่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะ แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ ดงผักกูด ยาวไปหอดพุ่นเลยจ้ะพุ่น ยาวไปหอดพุ่นพุ่นล่ะ เสียดายมากซ่า ใครอยู่ได้เก็บหมองหันหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ ใครอยู่ มาช้าแต่ก็ได้เก็บจ้ะ นะ มันยาวลงไปหอดผุนเลยผักกูด กระตาหน่อยถ่ายรูปร้อยล้านงามๆก่อน <laughs> บ่ มุมนี้งามบ่ งามงามมุมนี้ก็งาม <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องใครก็สิเมื่อแล้วผู้บ่าวนั่งท่านั่งรออยู่ สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อแล้วจ้ะ ลงทางนี้ล่ะ โอ้ย มาขุดเอาไปปลูกหลายๆเลย นี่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  นี่เฟิร์นเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ นี่ผักกูด <laughs> อยู่ใกล้กันขึ้นอยู่ใกล้กัน ป่าเดียวกัน เอออุ้ย คลองหนึ่งคลองน้ำงามคัก แฟรีสเกต แล้วล่ะเห็นปะ เดี๋ยวให้ยายจอยมาเก็บเอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มานั่งถาเมียนั่งรอเมียแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
Wow.
สุดยอดบ่งามบ่นี่ล่ะมองที่แพทย์มาเก็บนี่เบิ้ง เสียดายเนาะเขาเจ้าสิดุดออกแต่ว่าบ่แน่หมองนี้เพิ่นอาจจะบ่ดุดนี่ หวังว่าคงจะมีอยู่ ปีหน้าก็สิได้มาเก็บแต่ว่าปีหน้ามาเก็บรถก็สิแล่นส่วนซานส่วนซานอยู่ล่ะจ้ะเพราะว่า ถ้าเพิ่นแล้วนี่เนาะ มองหันมุมนั่นน่ะเป็น ผลหมากรากไม้เฮือนเพิ่นนี่ก็ต้นบักแอปบอกแอปเปิลแม่นเบิดเลยจ้ะ นี่
Nej, det tror jeg, det er
Ja, blommer, de har så æble træ.
Ja.
นี่มันเป็นตะอยู่เถอะได้เฮือนเล่าพี่น้องปีที่แล้วเพิ่นก็มาถ่ายมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ผักซี่น้ำ ที่แพทย์เก็บกับพี่จอยแต่ว่าเราบ่งามปานใดเนาะแล้วบ่ใหญ่ทรงบ่ใหญ่ ไปคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะเด้อได้ผักกูดเครื่องกะตาเกือบเต็มกะตาเนาะฟินคัก ไปบัดนี้สิพาเมื่อแล้วจ้ะบ่นางงงบ่พาพ่อแม่พี่น้องนางงงในดงผักกูดแล้วได้เก็บแล้วฟินแล้วคุณน่ะเก็บข้าวเดียวใครอยู่มาท่านเกือบบ่ท่านบ่ท่านก็หลายท่านก็หลายยังได้พ่อได้เก็บอยู่เนาะไปละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนจ้ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ